ค่ะนกแก้ว ชาแนล จ้า วันนี้มาจ้ามาเก็บดอกบัวกันจ้า ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยเอาไปไหว้พระกันนะคะทุกคน สวยงามมากเลย ดูสิคะนี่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 เยอะมากดูนี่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 โอ้โห นี่ค่ะดอกสวยๆเลยทุกคนสวยจริงๆเลยเนี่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 ย มามาเอาไปไหว้พระกันจ้า นี่มันไม่ใช่มีเฉพาะดอกบัวนะคะทุกคน มันมีฝักบัวด้วยนี่ แล้วก็พอกินแล้วด้วยนะคะเนี่ยนี่ นี่เก็บฝักบัวด้วยค่ะ นี่นี่ค่ะนี่คุณสามีกำลังตัดเลยค่ะนี่นี่นี่สวยมากเลยนี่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 ทั้งฝักทั้งดอกเลยนะคะนี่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 ฝักมันค่ะทุกคนนี่นี่นี่โอ้ยเอาไปกินค่ะเอาไปกิน นะคะโอ้ดอกบัวค่ะดอกบัว นี่อันนี้จะโรยแล้วค่ะเนี่ยแต่ แต่ก็ยังสวยอยู่นะนี่นี่นี่ เอาใบมันไปกินก็ได้นะคะทุกคนเนี่ยใบบัวเนี่ยค่ะ เอาไปกินได้อร่อย นี่ค่ะ นี่นี่ นี่ค่ะไปไป แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะทุ่งนาข้าวเขียวกระจีเลยค่ะทุกคน สวย นี่
หอมดอกบัวหอมนาข้าว
บรรยากาศดี ใช่ หอมทั้งดอกบัวหอมทั้งนาข้าวมันไม่ใช่มีแต่ดอกบัวอย่างนี้นะคะทุกคนดอกบัวแดงก็มีออ ดอกบัวแดงมีประโยชน์เยอะเลยค่ะเอาไปทำแกงส้มก็ได้นะจ๊ะ อึบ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 นี่ นกแก้วก็จะเด็ดฝักบัวละจ้าทีนี้ อ่า นู่นค่ะคุณสามีไปนู่นละนู่น เด็ดดอกบัวไปละ นะคะ อ่า เก็บดอกบัวค่ะทุกคนนู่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 นมีแต่ดอกสวยๆอุ้ยสวยจริงๆเลย นกแก้วชอบมากเลยจ้า สวยมากเลยค่ะทุกคน มาชมทุ่งกันวันนี้ เก็บดอกบัว บัวครั้งนั้นเลยนี่ค่ะนาบัวนะคะเนี่ยนาบัว อ๋ออันนี้มันขึ้นมันไม่ใช่นาบัวค่ะทุกคนแต่มันขึ้นข้างถนนค่ะแล้วก็ลงมาเก็บกันนะคะ เนี่ยเขากำลังลอกใหม่ๆเลย ดอกก็มีฝักก็มี อู้เยอะแยะไปหมดเลยทุกคน อู้ไม่รู้จะเก็บยังไงหวาดไหว สวยเกิน นะคะ นู่นคุณสามีเดินไปนู่นลิบๆเลย ฝั่งนี้ก็นาข้าวนะคะนี่นาข้าว นี่นาข้าวนาข้าวแกมนาบัวนะคะเนี่ย แกมบัวเลยค่ะนี่ อุ้ยดอกดอกเยอะมากเลยทุกคน นี่ เดี๋ยวไปดูผลงานของเรากันนะคะ เดี๋ยวขอเก็บดอกบัวก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะ
นกแก้วเอาบัวสองที่นะคะ ที่นกแก้วไปเก็บมารวมกันไว้นะคะ เพื่อจะได้ชมคลิปยาวๆนะคะ ติดตามเลยจ้าว่าอีกที่จะเป็นที่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็ดูดอกบัวสวยๆไปก่อนจ้า สวยงามมากๆนะคะ ทุกคน สวยจริงๆ ไปเก็บนะคะ เอามาไหว้พระได้นะคะ เอาเอามาทำเป็นประโยชน์ได้เยอะนะคะ ดอกบัวกาบบัวหรือว่ากีบบัวเขาก็จะเอามากินเมี่ยงนะคะ มีมีความอร่อยอีกนะคะ ไปต่ออีกที่หนึ่งเลยจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้นกแก้วจะพามาลุยสวนบัวนะคะทุกคน สวยงามมาก ดูสิคะดอกเต็มไปหมดเลยทุกคน มีแต่ดอกบัว สวยงามมากๆเลยค่ะนี่สวยไหมคะ ปิวหวอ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 เลย นี่ค่ะ ทุ่งดอกบัวจริงๆเป็นจังนะคะนี่ ดูเลยค่ะทุกคนโอ้ยดอกบัวทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลย สวยงามมาก มีทั้งสีชมพู สีขาว นะคะวันนี้มาพามาลุยทุ่งดอกบัวนะคะนี่นี่นี่ทุ่งดอกบัวนะคะทุ่งดอกบัว นี่ค่ะ ดอกตูมนะคะทุกคนนี่นี่สวยงามมากเด็ดซะเลย นะคะ เด็ดค่ะเด็ด สวยงามมากสวยจริงๆจังๆนี่นะคะสวยไหมคะ ดอกเขาก็สวยค่ะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะนี่ เป็นทุ่งดอกบัวแท้ๆเลยนะคะ พามาเก็บบัวค่ะวันนี้นี่ สวยงามมากค่ะ นี่ อันนี้ก็คือเขาปลูกเก็บฝักนะคะเขาไม่ได้ขายดอกนะคะ เขาขายฝักมันค่ะ นะคะนี่ เขาขายฝักมันทั้งนั้นเลยค่ะนี่ นะคะนี่ นี่ค่ะ เขาขายฝักมันทั้งนั้นเลย นะคะนี่ นี่ค่ะดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ นี่ เป็นทุ่งนะคะนี่ นี่ค่ะ ทุ่งดอกบัวทั้งนั้นเลยค่ะนี่ยาวไปยันนู่นค่ะ นี่ สวยไหมคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือบานแล้วนะคะ นี่ อันนี้บานแล้ว นู่นค่ะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ดูยาวๆสวนบัวทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ สวยงามอลันตา นี่ค่ะ นี่ แต่ที่นี่เขาขายฝักนะคะ แต่ถ้าจะขอซื้อดอกเขาเขาก็ขายนะคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ นู่น สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ นู่น นาบัวนะคะ นี่ค่ะ นาบัวทั้งนั้นเลยนี่นู่น นู่นคือเจ้าของที่เขาอยู่นู่นค่ะนู่นลิบๆ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน สวยเป็นจริงเป็นจัง นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ สวยงามมากเลยค่ะ ยังเก็บอีกนะคะ สวย นกแก้วเห็นมันสวยมากๆทั้งทุ่งเลยนะคะนี่ทุ่งดอกบัวทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ ทุ่งดอกบัวทั้งหมดเลย ดูสิคะ สวยงามมาก คลิปนี้นกแก้วก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ